รีวิว เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ กล้องติดรถ มี สาม กล้องมาตรฐานใหม่ที่กล้องติดรถควรมี ในเรื่องของกล้องติดหน้ารถทุกวันนี้มีเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำได้ในเรื่องของการรายงานของเทคโนโลยีความคมชัดและสามารถบอกเหตุการณ์ต่างๆ แต่วันนี้สนุกไฮเทคจะมารีวิวกับกล้อง เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ กล้องติดรถยนต์ที่ไม่ได้มาแค่เพื่อบันทึกภาพทั้งความละเอียดและมีกล้อง สาม ตัวที่เรียกว่าเก็บได้ครบพร้อมแล้วมาดูกัน Unbox เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ ประกอบด้วย กล้อง เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ มีทั้งกล้องหลักและกล้องหลัง ปลั๊กไฟ แผ่นปิด อุปกรณ์เสียบไฟรถยนต์ ดีไซน์ของ เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ เรื่องแรกของ เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ โดดเด่นกว่าใคร เพราะจะมีกล้องด้านนอกที่ปรับองศาได้ ตัดภาพมาด้านด้านในจะเจอหน้าจอที่มีปุ่มกดต่างๆ สามารถใช้ในเรื่องกดได้ง่ายดายนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับยังมีกล้องอีกตัว โดยกล้องที่คุณเห็น Sony Starvis สอง เอ็ม เอส หกเจ็ดแปด ถึง สอง ตัวทำให้ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดที่ด้านหน้าหรือด้านหลังของรถคุณจะมั่นใจได้ว่ามีหลักฐานที่คมชัดระดับ สี่ เค อยู่ในมือ โดยด้านในจะมีระบบอินฟราเรดมาแบบครบครัน และมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ทั้งสองด้าน และยังมาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ซี และมีปุ่มบันทึกฉุกเฉินพร้อมกับไฟบอกสถานะว่ากล้องพร้อมทำงานหรือไม่ ฟีเจอร์เด็ดที่ทำให้ เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ ให้น่าสนใจขึ้น ต้องบอกว่า เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ สามารถเก็บรายละเอียดได้สูงสุด สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ยังไม่หมดเท่านั้นถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับทุกความท้าทายบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นการขับขี่กลางแดดจ้า ย้อนแสงตอนพระอาทิตย์ตก วิ่งเข้าออกจากอุโมงค์หรือแม้แต่บนถนนที่มืดสนิทผ่านเทคโนโลยี Three-Channel HDR Recording การบันทึกภาพแบบ เอช ดี อาร์ พร้อมกันทั้ง สาม ช่อง หน้าหลังในรถ ช่วยปรับสมดุลแสงในส่วนที่มืดและสว่างของภาพทำให้เก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนแม้ในสภาวะแสงที่ซับซ้อน MaiColor Vivid Solution สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า อัลกอริทึมเอกสิทธิ์ที่ช่วยปรับสีสันให้สดใสและเพิ่มความคมชัดของภาพ เจ็ดสิบ ใหม่ Night Owl Vision สัญลักษณ์เครื่องหมายการค้า เทคโนโลยีที่ช่วยให้การบันทึกภาพในเวลากลางคืนสว่างและลด noise noise รบกวนทำให้ภาพเคลียร์ใสเห็นรายละเอียดได้ชัดเจน ตัวอย่างภาพจาก เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ อุ่นใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับโหมดดูแลรถอัจฉริยะ Smart Parking Guardian นอกจากนี้ความปลอดภัยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตอนขับขี่ที่ แปดศูนย์ศูนย์ มาพร้อมกับ Smart Parking Guardian Mode ที่จะเปลี่ยนกล้องของคุณให้เป็นยามเฝ้ารถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง AI Motion Detection เมื่อมีบุคคลน่าสงสัยเคลื่อนไหวใกล้รถคุณระบบจะเริ่มบันทึกภาพทันที Collision Detection หากมีแรงสั่นสะเทือนหรือการชนเกิดขึ้นกล้องจะบันทึกเหตุการณ์นั้นโดยอัตโนมัติและไฟล์วิดีทัศน์โอฉุกเฉินเหล่านี้จะถูกจัดเก็บแยกไว้ในหมวดเฉพาะ Buffered Emergency Recording ฟีเจอร์ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ล่วงหน้าได้นานสูงสุดถึง สาม นาทีก่อนการชนทำให้คุณเห็นที่มาที่ไปของเหตุการณ์ได้อย่างครบถ้วน แจ้งเตือนทันที เมื่อใช้รวมกับอุปกรณ์เสริม สี่ จี Hardware Kit ระบบจะส่งการแจ้งเตือนมายังแอปพลิเคชันบนมือถือของคุณทันทีที่ตรวจพบเหตุการณ์ผิดปกติให้คุณสามารถเปิดดูภาพสดจากกล้องได้แบบเรียลไทม์ ระบบผู้ช่วยขับขี่ในการขับขี่ ไม่ได้มีดีแค่เรื่องของตัวช่วยต่างๆ แต่ 70mai สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ ไม่ได้มีดีแค่เรื่องการบันทึกภาพ แต่ยังมาพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะเพื่อช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่น Super ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงที่คอยตรวจจับและแจ้งเตือนความเสี่ยงต่างๆ เช่นการออกนอกเลน Lane Departure การชนด้านหน้า Forward Collision แจ้งเตือนคนเดินถนน Pedestrian Alert และผู้ขับขี่จักรยาน Cyclist Alert Smart Voice Control ควบคุมการทำงานพื้นฐานเช่นถ่ายภาพหรือเริ่มบันทึกวิดีโอด้วยคำสั่งเสียง โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย Wi-Fi หก เทคโนโลยีการเชื่อมต่อไร้สายความเร็วสูงบนคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ช่วยให้การดาวน์โหลดคลิปวิดีโอความละเอียดสูงลงบนสมาร์ทโฟนทำได้อย่างรวดเร็วและเสถียร ทนทานติดตั้งง่ายไม่กระทบประกันรถ เจ็ดสิบ ใหม่เลือกใช้ supercapacitor แทนแบตเตอรี่แบบเดิม ซึ่งทนความร้อนได้ดีกว่ามีอายุการใช้งานยาวนาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำให้กล้องทำงานได้อย่างมีเสถียรภาพแม้จอดรถกลางแดดร้อนจัด สำหรับการติดตั้ง T แปดศูนย์ศูนย์ มีอุปกรณ์เสริม เพื่อให้ติดกับรถได้ง่ายเช่นชุดสายไฟ โอ บี ดี สอง ที่เหมาะสำหรับมือใหม่เป็นการติดตั้งแบบ Plug and Play เพียงเสียบเข้ากับพอร์ต โอ บี ดี ของรถยนต์ก็สามารถใช้งานโหมดจอดรถได้ทันทีที่สำคัญคือไม่จำเป็นต้องดัดแปลงกล่องฟิวส์จึงช่วยรักษาการรับประกันของตัวรถไว้ได้อย่างสมบูรณ์ สรุปหลังทดลองใช้งาน เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ คือกล้องติดรถยนต์ที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการอย่างแท้จริงเหมาะสำหรับเจ้าของรถที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและเทคโนโลยีล้ำสมัย ครอบครัวที่ต้องการระบบเฝ้าระวังภายในรถ และทุกคนที่ต้องการความอุ่นใจจากการปกป้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมการรับประกันที่ยาวนานถึง สาม ปี ดังนั้นกล้องรุ่นนี้เหมาะกับคนที่ต้องการที่เน้นคุณภาพไฟคมชัดที่สุดในทุกสถานการณ์พร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง เจ็ดสิบ ใหม่ สี่ เค T แปดศูนย์ศูนย์ คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม